สวัสดีค่ะไอซ์นะคะ วันนี้ไอซ์จะมาแนะนำ product สุดน่ารักจาก Mister Donut ค่ะ นี่เลยชุด Hello Kitty นี่ค่ะ มาดูกล่องกันก่อนนะคะว่ากล่องน่ารักขนาดไหน กล่องแบบแรกค่ะ สีแดง Hello Kitty ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็อีกแบบนึงค่ะ สีชมพู เห็นกล่องแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่กล่องนะที่น่ารัก เพราะว่าข้างในโดนัทน่ารักและก็น่าทานมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโดนัทหน้าตาเป็นยังไง โดนัทของชุด Hello Kitty นี่นะคะ มีด้วยกัน เก้า แบบ เก้ารสค่ะ เรามาดูที่อันแรกเลย นี่ค่ะ ชุด Hello Kitty Fancy นี่ดูหน้าตาซะก่อน หน้าตา Hello Kitty น่ารักขนาดไหน วันนี้นะคะ โรยหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ มีด้วยกัน สี่สี สี่รสชาติ สีแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ สีม่วงค่ะ รสบลูเบอร์รี่ ตามมาด้วยสีเขียว นี่ค่ะ รสชาเขียว สีน้ำตาลค่ะ รสช็อกโกแลต และสุดท้ายสีแดง รสสตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไส้ข้างในกันนะคะว่าจะอัดแน่นไปด้วยไส้เยอะขนาดไหน อันแรกเลยนะคะ สีเขียวค่ะ สีเขียวรสชาเขียวน้ำตาลไอซิ่งชาเขียวนะคะ แต่ว่าข้างในเป็นบาวาเรียนค่ะ หวานกลมกล่อมมากๆนี่ค่ะ ตามมาด้วยสีม่วงค่ะสีม่วงนะคะ เป็นไส้บลูเบอรี่ค่ะ ต่อมานะคะ สีน้ำตาลค่ะ นี่น่ารัก สีน้ำตาลเป็นไส้ครีมช็อกโกแลตนะคะ นี่ เห็นไหม ไส้เต็มๆเลย และสุดท้ายสีแดงน่ารักมากๆ สีแดงจะเป็นไส้สตรอเบอรี่นะคะ ดูนี่ น่าทานมากๆค่ะ แล้วก็รสชาติลงตัวมากๆด้วย ต่อมานะคะ ไม่หมดแค่นี้ค่ะ ยังมีอีกค่ะ มีอีกสองแบบที่น่ารักแล้วก็น่าทานไม่แพ้แบบแรกเลย นั่นคือ Hello Kitty Ring ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไง นี่เลย Hello Kitty Ring นะคะ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นลิง เป็นวงแหวนค่ะ ตัวนี้นะคะ มีด้วยกัน สาม สี สาม รสชาติค่ะ นี่ สีแรกนะคะเป็นสีขาวค่ะ White Topping ช็อกโกแลตค่ะ ตามมาด้วยสีน้ำตาลค่ะ ท็อปปิ้งช็อกโกแลตและสีชมพูท็อปปิ้งช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่ค่ะ โดนัทนี้นะคะมีจุดเด่นที่นี่ค่ะ มีโบสีแดงให้รู้เลยว่าเป็น Hello Kitty ค่ะ แล้วมาดูแบบสุดท้ายกันค่ะ นี่ Hello Kitty Whole Thing ค่ะ มีไม้เสียบเหมือนอมยิ้มน่ารักมากๆเลย ตัวนี้นะคะมีด้วยกันสองรสชาติค่ะ รสชาติแรกนะคะคือรสช็อกโกแลตท็อปปิ้งเป็นถั่วพีนัทค่ะ ส่วนรสที่สองค่ะรสสตรอเบอรี่นี่ ราดราดด้วยเส้นสตรอเบอรี่สีแดงน่ารักเชียว แล้วก็มีหน้าคิตตี้น่ารักน่ารักติดอยู่ดูนี่ อันนี้ก็น่าทานมากๆเลยค่ะ สำหรับส่วนตัวแล้วนะคะชอบเอ่อโดนัทรสไหนมากสุดเหรอ ก็ เท่าที่ทานมานะคะ เพราะว่าทานทุกรสแล้วชอบทุกรสเลยค่ะ แต่ว่าที่ชอบจริงๆก็จะเป็นรสช็อกโกแลตค่ะ เพราะว่า เป็นคนชอบช็อกโกแลตอยู่แล้ว แต่แนะนำให้ทานทุกรสเลยนะคะ เพราะว่า มันอร่อยทุกรสเลย แล้วก็ ไม่ใช่แค่ความอร่อยกับความน่ารักอย่างเดียวนะ ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆสำหรับ Hello Kitty มาให้เลือกอีก นั่นก็คือโปรโมชั่นกระเป๋าและโปรโมชั่นกระติกค่ะสำหรับโปรโมชั่นกระเป๋านะคะ สำหรับ ก็นี่เลย เพียงซื้อโดนัท เพียงซื้อโดนัทหกชิ้นขึ้นไปนะคะ แลกซื้อกระเป๋า Hello Kitty นี่ สีสี นี่ค่ะ มีด้วยกันสี่สีนะคะ แลกซื้อเลยค่ะ ในราคาเพียง สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น สำหรับเซตนี้นะคะ ถ้าอยากได้กระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เพียงซื้อโดนัทเซตหกชิ้นค่ะ และเพิ่มเงินอีก สองร้อยสี่สิบเก้า บาทก็จะได้ไปแล้ว กระเป๋า Hello Kitty สุดน่ารัก รีบมีให้ครบนะคะ เพราะว่าของใกล้หมดแล้วค่ะ นี่น่ารักมากๆ ตามมาด้วยโปรโมชั่นต่อไปนะคะ โปรโมชั่นกระติกค่ะ ใครอยาก ใครอยากเป็นเจ้าของกระติกน้ำน่ารักจาก Mister Donut นี่เลยพลาดไม่ได้เลยนะคะ น่ารักมากๆ กระติกน้ำมีด้วยกันสี่สีค่ะ สีชมพู สีฟ้า สีแดง และก็สีน้ำตาลค่ะ อยากได้ทำยังไงตัวนี้นะคะ เพียงซื้อชุด Hello Kitty สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็จะได้กระติกน้ำในชุดไปเลย หรือไม่ก็ซื้อโดนัทสี่ชิ้นขึ้นไป แลกซื้อกระติกน้ำน่ารักนี้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ด่วนเลยนะคะ โดนัทอร่อยมาก แล้วก็ นี่มีโปรโมชั่นกระเป๋าน่ารักน่ารักและกระติกมาให้เลือกซื้ออีกต่างหาก รีบเป็นเจ้าของเลยนะคะ เพราะว่าของน่ารักน่ารักแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ ขอบคุณค่ะ